เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
ก็วันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกเลยครับผมที่มีการจัด fansign ของซิงเกิลแรกครับผมก็เป็นรอบแรกก็จะมีอีกประมาณ หกถึงเจ็ด รอบได้ครับผมก็สำหรับคนที่มาก็จะเป็นคนที่ได้ Golden Ticket จากอัลบั้มไปครับผมก็รู้สึกว่าใหม่มากสำหรับผมเพราะเป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าก็สนุกมากๆแล้วเหมือนเราได้มาใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยก็ดีใจมากๆเลยครับผม
แล้วแต่ละรอบจะต่างกันยังไงคะ
ความต่างเหรอครับผม ก็น่าจะเป็นเพลงที่เอามาใช้โชว์ภายในแต่แต่แต่ละโชว์ครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องชุดนี่แหละครับ <laughs> ที่จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม
เป็นไงเจอแฟนคลับเอาของมาให้เยอะแยะให้ใส่นู่นใส่นี่เป็นไงมีแหวนเพชรด้วย
น่ารักมากๆเลย ก็แฟนๆก็จะมีหลายๆคนครับผมที่เหมือนเตรียมอ c เซสซอรี่มาให้เราใส่แบบเช่นที่คาดผม มีแหวนเพชรด้วย มีสร้อยกำไลข้อมืออะไรพวกนี้ครับผมก็เหมือนระหว่างที่เอามาใส่เนี่ยก็จะได้ให้แฟนๆที่นั่งรอได้ถ่ายรูปเล่นไปด้วย ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
ส่วนใหญ่แฟนๆเขาคุยอะไรกับเราบน
คุยอุ้ยหมดทุกอย่างคุยทุกเรื่องเลยครับ เรื่องเราบ้าง เรื่องเขาบ้าง ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง แบบขอบคุณเรา เราขอบคุณเขา แบบปรึกษาปัญหาชีวิตก็มีเหมือนกันครับผมก็เออได้หลาย ๆ เรื่องนะแล้วทำให้เราเรารู้ว่าแฟน ๆ เราหลาย ๆ คนเนี่ยก็มาจากหลากหลายอาชีพ มาจากครอบครัวมาจากเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป มันทำให้เราเรารู้สึกว่างานของเราอ่ะยิ่งต้องมีความเนียบมากขึ้น เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่มาติดตามเราหรือว่าคนที่มาดูผลงานเราอ่ะเขาจบอะไรมา บางคนเขาจบโห graphic design มาเลย บางคนจบแบบการตัดต่อมา บางคนเป็นหมอ บางคนเป็นแบบเป็นผู้พิพากษาอะไรมีหมดเลยครับผม
เดี๋ยววันนี้พี่มิวก็เตรียมเพลงพิเศษมาด้วยที่ไม่เคยร้องที่ไหนร้องครั้งแรก
ใช่ครับผมก็ก็ถือว่าเป็นรอบแรกเลยก็เลยเลือกเพลง It's Not Easy มาเพลง Superman ของ Five for Fighting ครับผมก็เป็นเพลงที่ผมชอบมานานมากแล้วแหละเพลงนี้มันมันมันเป็นเพลงที่แบบสื่อความหมายว่าเหมือนมันมันไม่ยากนะที่จะมาเป็นเรา
อืม
ซึ่งความหมายของผมคือไม่ใช่แค่ตัวผมนะหมายถึงทุกๆคนนั่นแหละเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยผ่านความยากของตัวเองมา ผ่านการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกมา ผ่านการทำงานที่โอ้โหบางคนแบบ คนนี้คือหนักของเขาแล้วนะ แต่เวลาคนอื่นมองอ่ะคืออาจจะไม่หนักอาจจะบอกว่าเอ้ยมันชิวๆอยู่เลยไม่เห็นจะหนักเลยแต่เขาหนักแล้วอ่ะเพราะว่าความหนักของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน เราไม่เราไม่สามารถเอาความหนักความยากมาเทียบกันได้ครับผม
อ่ะให้พูดถึงซิงเกิลสองบ้างดีกว่าเริ่มปล่อยออกมาแล้วแฟนๆงงว่าอ่านว่าอะไรกันแน่
อืม พี่พี่คิดว่าอ่านว่าอะไรครับ <laughs> ก็ซิงเกิลสองเนี่ยครับผมก็ปล่อยตอนนี้ไปทั้งหมด สี่ teaser image แล้วครับผมก็จะเห็นว่ามีลุคแตกต่างกันออกไปเต็มไปหมดเลย ก็จะมี image ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าคนที่จะมา featuring ด้วยคือใคร ก็จะเฉลยในตัวภาพภาพสุดท้ายนี้ครับผม แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยปล่อย teaser แรกที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็อาจจะได้รู้แล้วแหละว่าชื่อเนี้ยจะอ่านว่าอะไร ก็ต้องรอติดตามดูครับผม
แล้วสำหรับแฟนๆที่เขาไม่ได้ Golden Ticket อะไม่ได้มาหาเราเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขา
อยากจะบอกว่าต้องเสียดายมากเลยนะทุกคนไปตามหามาให้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่ทันจริงๆในรอบนี้ก็รอซิงเกิลหน้านะครับผมซิงเกิลหน้าเนี่ยไอตัว fansign จะเป็นการรวมสองซิงเกิลเลยก็คือในซิงเกิลอัลบั้มเนี่ยจะมีซิงเกิลสองกับซิงเกิลสามอยู่ในนั้นเลยครับผมเพื่อความจุใจของแฟนๆนะ
ให้พูดถึงวันที่เอ่อจะแถลงซิงเกิลสองหน่อยที่จะชวนแฟนๆมา
วันที่สิบเก้า
อืมครับผมก็วันที่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับผมเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวขอรอบอกอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก็จะจัดที่ Union Hall ที่ Union Mall ครับผมก็จะเชิญแฟนๆเนี่ยเข้ามาประมาณน่าจะ สองพัน นิดๆครับเพราะว่าตอนแรกเราเล็งที่ Thunderdome ไว้แต่ว่า Thunderdome เขามีมาตรการทำให้เหมือนจะเข้าไปได้แค่ประมาณพันนิดๆครับผมพันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้ครับแต่ว่าทาง Union Hall เนี่ยให้ให้เยอะกว่าเราก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าแฟนๆก็รอเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็เข้างานฟรีด้วยแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะครับผมขอความกรุณาด้วยนะครับก็จะมีมีขนมเลี้ยงเยอะแน่นอนเลยครับผมคราวที่แล้วถ้าใครมาก็จะได้กินคุกกี้น้องอร่อยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นสงครามอีกไหมคะเพราะแฟนๆก็ต้องแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยอยากมากัน
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยจะมีการมีอ่ะหลักๆแล้วเป็น
อ่า
press conference ของการเปิดซิงเกิลสองครับผมก็จะมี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 โชว์ครั้งแรกด้วยแล้วก็จะมี big project ใหญ่อีกสี่อันที่จะประกาศในวันนั้นเลยครับผม
อืมแต่ได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอินเตอร์อะไรเงี้ยเป็นเป็นอะไรคะ
โหตอนนี้ต้องต้องรอประกาศแล้วกันครับอาจจะยังพูดไม่ได้มากแต่ว่าก็จะมีการมีได้ทุนจากต่างประเทศมาด้วยครับผม
อืมอยากให้พูดถึงที่แฟนคลับจัดแกลเลอรี่ให้หน่อย
โหอันนั้นน่าน่ารักมากๆคือเป็นแฟนคลับหลายๆบ้านเขาร่วมมือกันจัดแกลเลอรี่ขึ้นมาครับผมก็มีโอกาสได้เข้าเข้าไปเยี่ยมชมก็คือเป็นการเอารูปผมจากในช่วงประมาณปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับมาจัดเป็นแกลเลอรี่แล้วก็เปิดให้แฟนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็จะมีช่วงค่ำๆที่ผมแวะเข้าไปครับผมก็จะมีช่วงพูดคุยกับแฟนๆด้วยมี คิว แอนด์ เอ พูดคุยกันแล้วก็รอรอดูซีรีส์ตอนกลางคืนด้วยที่ผ่านมาครับผมก็โหแฟนๆน่ารักมากๆพอเราได้เดินไปมันก็นึกถึงแบบเหมือนสิ่งที่เราไปเคยเจอมาว่าแบบเอ้ยช่วงที่ผ่านมาเนี้ยเราทำงานอะไรไปบ้างนะช่วง moment นั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างมันก็แบบเหมือนเป็นการ flashback memory ของเราครับผมน่ารักมากๆเลยนะ
เออเห็นมีแฟนๆเอา food truck มาให้เยอะแยะเลย
อ๋อใช่ๆในงาน
จัดเต็มมากใช่ไหม
ในงานมีมี food truck เยอะมากๆเลยครับผมก็มีโอกาสได้ไปลองชิมแต่ว่าชิมได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนแล้วชิมหลายๆอย่างไปก็มันอาจจะอ้วน <chuckles> แล้วอาจจะไม่ค่อยย่อยครับผม <chuckles> ก็ชิมเท่าที่ชิมได้ครับแต่ว่าอร่อยทุกอันเลยครับผมที่ชิมไปนะ
แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้าง
นั่นแหละครับต้องไปรอดูวันที่สิบเก้านี้แหละครับผมผมอาจจะยัง
รอดู
spoil ได้ไม่มากแต่ว่าตอนนี้ก็มี TharnType The Series ซีซั่นสองก็เพิ่ง on air ไปตอนแรกครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังในทาง ไลน์ ที วี ด้วยครับผมแล้วก็ซิงเกิลสองกำลังจะปล่อยแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็ซิงเกิลแรกไปดูได้ก่อนทาง YouTube Channel ของ มิว ศุภศิษฏ์ Studio ครับส่วนรายละเอียดของซิงเกิลสองเนี่ยก็ตามได้เลยทั้ง Twitter ไอ จี ของ มิว ศุภศิษฏ์ Studio ได้เลยครับผมก็ ตอนนี้ปล่อยไปสี่ไปสี่รูปแล้ว รูปที่ห้ากำลังจะปล่อย แล้วก็จะมีมี Final Teaser อีก สอง ตัว แล้วก็จะปล่อย เอ็ม วี ในวันที่ สิบเก้า ก็ดูพร้อมกันทั่วโลกเลยครับ ทาง V Live ด้วยครับผม
ที่เราไปส่งแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ยมีแฟนๆอ่านถูกบ้างไหมคะ
เฮ้ยใบ้ได้ไหมเนี่ย
ถูกบ้างไหมคะ
ก็แฟนๆเขาก็
มีคนถูกบ้างไหม
ทายทายมาเยอะมากหลายแบบ แอบเห็นว่ามีถูกอยู่ด้วย
เออ
แต่ไม่บอกว่าอันไหนนะ แอบเห็นว่ามีถูกมีถูกมีถูกอยู่
อ่ะวันนี้ก็ฝากผลงานกับแฟนๆหรือจะขอบคุณแฟนๆที่เขาให้กำลังใจ
อืมก็ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากเลยนะครับผมที่มากันในวันแรกครั้งนี้ในการ fansign ครับ ก็จะมีครั้งต่อๆไปอีกสำหรับซิงเกิลแรกสำหรับ Season of You นะครับผม ส่วนของซิงเกิลที่สองเนี่ยก็รอติดตามรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซิงเกิลที่สองเนี่ยก็จะปล่อยวันแรกพร้อมกันทั่วโลกวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับผมทาง V Live แล้วก็มีการเปิดให้แฟนๆเนี่ยเข้ามางาน Press Conference ด้วยที่ Union Hall Union Mall ครับผมเวลาเนี่ยเดี๋ยวรอประกาศอีกทีนึงนะครับก็ประมาณ สองพัน นิดๆที่นั่งครับผมก็เข้ามาฟรีนะครับทุกคนก็หวังว่าจะมาให้กำลังใจผมกันเยอะๆนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลย